เอาแล้ว มงคลกิตติ์โร่ร้องผู้บัญชาการตำรวจฟันอาญาพิธากับพวกข้อหากบฏลั่นไม่ได้หิวแสงการเมืองวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้านาฬิกาเก้านาทีมงคลกิตติ์ยื่นผู้บัญชาการตำรวจ ดำเนินคดีอาญาข้อหากบฏพิธากับกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลหลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคยันไม่ได้หิวแสงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.นำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบปีในคดีล้มล้างการปกครองเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจโดยขอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวม สิบเอ็ด คนว่าเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม วรรคหนึ่งฐานล้มล้างสถาบันการปกครองและเป็นกบฏหรือไม่ นายมงคลกิตติ์เปิดเผยว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาแสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลในการหาเสียงเรื่องยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นพฤติกรรมร้ายแรงและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันกับทุกองค์กร ดังนั้นในฐานะผู้บัญชาการตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายขอให้ดำเนินคดีอาญาด้วยซึ่งตนพร้อมจะเป็นพยานในคดี ส่วนประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลถือว่าไม่เข้าข่ายสนับสนุนการกระทำความผิดเพราะเลือกตั้งมาด้วยความบริสุทธิ์และพรรคก้าวไกลมีนโยบายอื่นกว่า สามร้อย ข้อประกอบกับกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับเฉพาะพรรคการเมืองเท่านั้น ยืนยันว่าตนออกมาร้องทุกข์ครั้งนี้ไม่ได้หิวแสงและไม่ได้ต้องการเหยียบย่ำซ้ำเติมแต่ตนต่อต้านการนำนโยบายยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาหาเสียงตั้งแต่แรกแล้วนายมงคลกิตติ์กล่าวต่อว่าหลังจากนี้ตนมองว่าสสพรรคก้าวไกลที่จะย้ายไปอยู่พรรคใหม่สามารถนำนโยบายเดิม สามร้อย ข้อมาสานต่อได้ เพราะถือเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแต่ต้องไม่ใช้นโยบายปฏิรูปสถาบันและนโยบายยกเลิกแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะจะทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสในพรรคไม่ปลอดภัยยิ่งหากพรรคก้าวไกลยังยึดมั่นแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็ยิ่งเป็นเรื่องไม่เหมาะสม แต่หากพรรคคิดได้ไม่แตะต้องการปฏิรูปสถาบันและมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคดีของนายพิธาทำให้อาจได้รับการผ่อนปรนด้วยนายมงคลกิจกล่าวว่าสงสารนายพิธาไม่อยากให้ถลำลึกไปมากกว่านี้ เพราะเห็นว่าช่วงหลังๆนายพิธาก็ดูสำนึกและแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีสิ่งที่ทำไปก่อนหน้านี้อาจทำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจมีบุคคลบางกลุ่มชักใยอยู่เบื้องหลัง ซึ่งตอนนั้นนายพิธาอายุยังน้อยก็ผิดพลาดกันได้และหากปัจจุบันรู้สำนึกก็อาจเป็นเหตุให้โทษเบาบางลงหากมีการดำเนินคดี จู่ๆหายใจไม่ออกชายไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ช็อกเจอไตวายหมอชี้ตัวร้ายคือเครื่องดื่มโปรดชายวัย สามสิบแปด ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่จู่ๆหายใจไม่ออก ช็อกตรวจเจอไตวายหมอชี้ตัวร้ายคือเครื่องดื่ม ที่แสนโปรดปรานอาจุนนามสมมุติชายชาวไต้หวันวัย สามสิบแปด ปีไม่มีนิสัยชอบสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยแต่กลับชื่นชอบการอาหารที่มีน้ำตาลสูงและไขมันโดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ทำให้ตั้งแต่ในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีก็ตรวจพบว่าน้ำตาลในเลือดสูงแต่เขายังคงไม่คิดว่ามันอันตรายมากนักและเพิกเฉยต่อสภาพร่างกายของตนเอง จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเขาสังเกตได้ว่าขาของตนเองค่อยๆบวมขึ้นกว่าเดิม และมีอาการหายใจไม่ออกถี่ขึ้นสุดท้ายเมื่อตัดสินใจไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลจึงพบภาวะไตวายแพทย์แจ้งว่าจำเป็นต้องฟอกไตเพื่อรักษาการทำงานของไต เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นอันตรายต่อร่างกายและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคไตหวังอี้ชุนนักไตวิทยาที่โรงพยาบาลไทเปจือจี้ไต้หวันชี้ให้เห็นการสำรวจทางสถิติที่แสดงให้เห็นว่าหนึ่งในสิบ ของชาวไต้หวันเป็นโรคเบาหวานและในบรรดาผู้ป่วยโรคเบาหวานหนึ่งในเจ็ดมีโรคไตที่เกิดจากโรคเบาหวานปัจจุบันไต้หวันมีผู้เข้ารับการฟอกไตมากกว่า แปดหมื่น รายโดยเกือบครึ่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวาน ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ส่วนใหญ่เป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ครีมเทียมและรสเคมีปรุงแต่งไม่เพียงแต่มีแคลอรี่สูงเท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อร่างกายรวมถึงเพิ่มโอกาสเป็นโรคอ้วน ภาวะเมทาบอลิกซินโดรม เมตาบอลิกซินโดรม ไขมันในเลือดและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ หลอดเลือดเบาหวานและโรคไตโรคไตจากโรคเบาหวานกำลังเพิ่มขึ้นในผู้ป่วยเบาหวานที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีหวังยี่ชุน กล่าวว่าโรคเบาหวานไม่ได้เป็นโรคเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุอีกต่อไป ตามสถิติพบว่าหนึ่งในหนึ่งร้อยของคนหนุ่มสาวที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีเป็นโรคเบาหวานและสัดส่วนนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในไม่กี่ปีที่ผ่านมา โรคเบาหวานจะส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกายโดยไม่รู้ตัวทำให้เกิดโรคไตจากเบาหวานทำให้โปรตีนในปัสสาวะเพิ่มขึ้น และการทำงานของไตลดลงหากสะสมเป็นเวลานานก็อาจลุกลามไปสู่โรคไตวายระยะสุดท้ายแพทย์อเมริกัน แนะนำเครื่องดื่มสามชนิดที่ตับและระบบย่อยอาหารชอบทุกอย่างมีขายในไทยพอนงอายุน้อยล้มตึงเป็นอัมพาตเพราะสองเมนูโปรดหมอเตือนหนุ่มสาวกินแทบทุกคน ก่อแก้วเข้าใจหัวอกก้าวไกลหลังทสช.เคยโดนยุบชี้พรรคต้องขับเคลื่อนไม่กระทบสถาบันการเมืองวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที ก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเข้าใจหัวอกก้าวไกลหลังทสช.เคยโดนยุบพรรคชี้พรรคการเมืองต้องขับเคลื่อนไม่กระทบสถาบันเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกสิบเจ็ด ที่รัฐสภานายก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยแถลงว่าขอแสดงความเสียใจต่อสสและสมาชิกพรรคก้าวไกลจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญลงมติยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมตนในฐานะผู้ที่เคยถูกยุบพรรคเมื่อครั้งอยู่พรรคไทยรักษาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าใจความรู้สึกดีไม่ว่าสส สมาชิกหรือผู้สนับสนุนพรรคต่างมีความรู้สึกหลากหลายแต่เป็นไปในทางลบทั้งสิ้นในฐานะคนหัวอกเดียวกันขอแสดงความเสียใจต่อสมาชิกพรรคก้าวไกลนายก่อแก้วกล่าวว่าบทเรียนของพรรคไทยรักษาชาติและพรรคก้าวไกล เป็นสิ่งที่นักการเมืองทุกคนและพรรคการเมืองทุกพรรคต้องพึงตระหนักว่าการดำเนินกิจการทางการเมืองต้องไม่กระทบต่อความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอันขาดถึงแม้จะปรารถนาดีหรือไม่ก็ตาม พรรคเพื่อไทยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตลอดจนผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคตนและสมาชิกทุกคนล้วนยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราตระหนักและจะไม่ทำกิจกรรมทางการเมืองใดที่เป็นการระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาทโดยเด็ดขาดนายก่อแก้วกล่าวอีกว่าสำหรับการยุบพรรคก้าวไกลหรือพรรคการเมืองก่อนหน้านั้น เป็นผลพวงจากรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้มีการยุบพรรคการเมืองซึ่งส่วนตัวมองว่าการยุบพรรคการเมืองนั้นไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยและสถาบันการเมืองเพราะการเมืองแต่ละพรรคกว่าจะก่อตั้งได้นั้น ต้องทุ่มเทสรรพกำลังมากมายใช้เวลาเป็นปีกว่าจะทำได้ตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งมีทั้งสมาชิกรายปีสมาชิกตลอดชีพเป็นจำนวนมาก เมื่อยุบพรรคแต่ละครั้งนั้นไม่เพียงกระทบต่อสส แต่ยังกระทบต่อผู้สนับสนุนทั้งหลายที่เป็นสมาชิกของพรรคนั้นด้วยซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานจะมีการผลักดันให้เกิดขึ้น อยากฝากไปยังคนที่จะร่างรัฐธรรมนูญให้พิจารณาแนวคิดไม่ยุบพรรคการเมืองหากกรรมการบริหารพรรคการเมืองทำผิดกฎหมายก็ลงโทษบุคคลนั้นหรือคณะนั้นไปหรือผู้สมัครสสรายใดทำผิดกฎหมายก็ลงโทษผู้นั้น แต่คงพรรคการเมืองซึ่งเป็นนิติบุคคลของประชาชนไว้เพื่อพรรคการเมืองนั้นๆจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้เป็นสถาบันการเมืองที่ดีขึ้นในอนาคตขอให้สสและผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคก้าวไกลเปลี่ยนความเศร้ามาเป็นพลังในการคิดนโยบายดีๆที่จะช่วยพัฒนาประเทศ การเลือกตั้งในวันข้างหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นคู่แข่งหลักรวมทั้งพรรคอื่นๆจะได้แข่งขันกันนำเสนอนโยบายที่ดีเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและนำสิ่งที่ดีกว่ามาสู่ประเทศไทย อยากให้ระงับสติอารมณ์ความรู้สึกโศกเศร้าลงและเปลี่ยนพลังไปทางบวกเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นายก่อแก้วกล่าว